เอาละครับกับผม Jordyy Motherfucker นะครับ และวันนี้นะครับเราอยู่เกม Black And White Apocalypse นั่นเองนะ เกมนี้ก็ผมไปเห็นมานะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเกมมันดูน่าสนใจจังทั้งๆแม่งบอกว่าภาพแม่งไม่มีสีเหี้ยอะไรเลยนะครับแม่งมีแต่สีขาวกับสีดำนะครับนะก็อยากจะรู้ว่าเกมเนี่ยจะเป็นยังไงนะงั้นเดี๋ยวเราลองไปเล่นหน่อยละกันนะ Let's go Chapter 1 โอ้มีเนื้อเรื่องด้วยเหรอเนี่ยนะครับนะเอ๊ะเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนะครับ เท่าที่ผมไปอ่านข้อมูลคร่าวๆมาเนี่ยเนื้อเรื่องมันจะเป็นแบบว่าเราเนี่ยรับบทเป็นชายผิวดำนะครับในโลกอนาคตนี่ไง เอ๊ะนี่ไง ในโลกอนาคตจริงด้วยครับปึ๊บอ๋อแล้วก็ โลกที่พังทลายนะครับ ผู้คนล้มตายนะครับ นี่ เฮีย และนี่คือตัวเราครับเนี่ยกูกดข้ามไปเลยแล้วกันนะเมาเบิลนะอ่านไม่ออกอยู่แล้วนะครับนะ อ๋อต้องหาใช้ชีวิตหาปลาหาปูนะครับ ในบรรยากาศธรรมชาติที่งดงาม เอาละโอ้โหตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมนะครับนี่คือหน้าตาของตัวละครของเรานะ เจ๊ หล่อเท่ไม่เบานะไอ้หนุ่มนะครับนะโอเคไปกันเลยดีกว่านะมันบอกให้เราไปที่บ้านต้นไม้อุ้ยแต่เมาส์มันแอบช้ามากเลยนะครับ อ๋อนี่คือลูกเราเนี่ยตอนแรกผมนึกว่าเราคือรับบทเป็นเด็กน้อยนะครับแต่นี่น่าจะเป็นเราน่าจะเป็นพ่อของเด็กคนนี้นะ เจนี่คือเราสร้างกันเองหมดเลยนะครับนั่นคือแบบว่าโลกในอนาคตที่มันล่มสลายนะครับ โอ้โห ไม่เหลือใครแล้วลูก เหลือแค่เราเนี่ยแหละ อ๋อมันก็ยังมีประชากรอยู่นะ ก็ยังมีประชากรอยู่ในหมู่บ้านครับ อ๋อมีปุ่มบอกกด E เพื่อปีนนะครับโอเค เยดเค ทำไมมันดูอ่อนแอนจังวะไอ้หนุ่ม มันดูแบบว่าตุงติงเกินนะครับ ป่ะ อุ้ย มีผู้ใหญ่บ้านอยู่ตรงนี้เนี่ย สวัสดีครับอุ้ยเอาแล้วมึง อุ้ยอุ้ย ท่านใส่เหล็กไหลอย่างนั้นหรือ เฮ้ย ท่านคือ โอ้โหเฮียท่านสักมาร้านไหนเนี่ย ไปดีกว่านะน่าต้องไปทางนี้แหละ ดูมันอุ้ย เพิ่งสังเกตนะ เฮียมันเอานิวเคลียร์ปะเนี่ย มาทำเป็นฐานประตูครับเจ็ดเค แนวคิดล้ำลึกอุ้ย อะไรอ่ะ อ๋อมันจะให้เราต่อสู้แล้วนะครับนะ โอเคพิง ไป ด้านหน้ามีอันตรายหมุนหน้าจ้า เอเคไป นั่นคือสัตว์ที่อันตรายที่สุดในยุคนี้อย่างนั้นหรือ ม้าลายเหรอ ให้กูฆ่าม้าลายอย่างนั้นเหรอ มันจะดูโหดร้ายไปหรือเปล่า เอ๊ งั้นเจ้าก็คือเหยื่อของข้า เฮ้ย ม้าลายไม่ตอบโต้เลยครับ น่าสงสารจังเลยอ่ะ โอ้ม้ามันน่ารักมากเลยอ่ะทำไมเราต้องฆ่าม้าลายวะแล้วฆ่าเอาอะไรอ่ะ โอ้นี่คือฆ่าเพื่อความสะใจหรือเปล่าเนี่ย เราควรอนุรักษ์เขาไว้ไหม อนุรักษ์ดีไหมอนุรักษ์ดีไหมล่ะกูฟันไปแล้วอ่ะไม่มีอะไร drop ไม่มีอะไร drop เลยนะครับ โอ้โห เหี้ยสัตว์สองตัวในฉากหายไปในพริบตาครับ น่าสงสารจริงๆ ข้าคือนักรบแห่งเอกวาดอร์ไงล่ะ ไปกันเลย เยี่ยมันจะมีอะไรโผล่มาหรือเปล่าไม่น่ามีนะครับ ต่อให้มันเป็นโลกของอนาคตก็ตามนะ แต่มันก็คงไม่น่ามีสัตว์ประหลาดหรอกผมว่านะ เพราะเกมมันเนี่ยมันน่าจะเดินตามเรียกว่าความเป็นจริงนิดนึงแล้วกันนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีก็มีสัตว์ประหลาดโผล่มานะ ยังไม่เจอใครนอกจากม้าลายนะ กับอุ๊ย เราเห็นคนอยู่บนป้อมครับ เอ๊ะ คิว3คนอย่างนั้นเหรอ โอ้ยหมา คิววูฟเอียคิวหมาป่าคิวหมาป่าเหรอ โอเค เราย่องได้ด้วยครับ หมาป่าพอมาเป็นขาวกับดำเนี่ย บางทีผมก็แยกหมาป่าไม่ออกนะ ว่าอันไหนคือหมาป่าอันไหนคือหินนะครับ มันมีอุ๊ยนี่ไงหมาป่า อุ๊ย ทำไมเสียงมันอยู่ใกล้จังอะ กูยังไม่ได้เดินเข้าไปใกล้เลยนะเว้ยเสียงมันแบบ เหี้ย พ่อ มาเด็ ขู่กูอย่างนั้นเหรอ มันน่าจะเราน่าจะต้องมาช่วยคนคนนี้ครับเพราะว่าหมาป่ามันอยู่ตรงนี้ไง นี่ไง มาเด้มาเด้ กระจอกเกินไอ้เหี้ยหมาป่า ผมว่านี่น่าจะเป็นพันธมิตรเรา ใช่ไหม เอ๊ะทำไมมันถึงพันธมิตรเราจริงๆด้วยครับ คือเหมือนว่าเขาจะโดนหมาป่าล้อมไว้โอ้นายดูนั่นสิเห็นอะไรนั่นไหมเยี่ยมีกองทัพด้วยครับ โอ้โหมันมายึดหมู่บ้านเราอย่างนั้นเหรอ โดยเฉพาะนายพลคนนี้ฉันชื่อจูดิธอย่างนั้นเหรอ ทหารหญิง เฮ้ เกาะแห่งนี้เราจะเข้ามาควบคุมอย่างเต็มรูปแบบ ขอให้ทุกคนเชื่อฟังคำสั่งของเราแล้วทุกคนจะปลอดภัย อะไรอ่ะ ฉันอยู่ของเกาะฉันมาดีๆนะครับ โอ้โห มันเอาสบงเสบียงมาให้เราวะเนี่ย หรือว่ามันเป็นคนดีปะวะ ไม่รู้นะครับว่าเป็นคนดีหรือเปล่านะ Chapter 2 แล้วอย่างนั้นหรือโอ้โห ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยครับไป part 2ซะแล้วนะ นายพลจูดิธครับ ทำไมคุณถึงเข้ามาที่เกาะนี้นะฮะไม่มีเหตุผลที่คุณจะต้องมาอยู่ที่เกาะกระโปกกระปากนี้เลยนะครับ Chapter 2มาถึงก็บูอย่างนั้นเหรอ มาเลย อยากให้สู้หุ้ย ตอนแรกผมนึกว่ามัจจุราชนะ มาเถอะรักกูสู้สุดไงรักกูสู้สุดไงคือเราได้โดนรับคำท้าจาก นายพลจูดี้อย่างนั้นเหรอ โอ้ chapter นี้เดือดครับ มีอะไรอยู่ดีไหมไม่มีนะ มาดิ เราต้องกอบกู้หมู่บ้านเราคืนครับ เฮ้ยนี่มันคือหมู่บ้านใครวะเนี่ยมาแล้ว หรือว่าเราได้รับภารกิจนี่ไงภารกิจครับ เราอาจจะได้รับภารกิจให้มาต่อสู้ นี่อ่ะอย่า วัวงั้นเหรอ นี่ไงแล้วกูฆ่าวัวด้วย นักรบนะ เอาฆ่าหมดนั่นแหละ อุ้ยตัวนี้น่าจะตัวเป้งครับ เออ โอ้โหมันจุกอ่ะมันจุกผมมันจุกผม มึงจุกกูอ่ะ มึงจุกกูเหรอตรงนี้เหมือนจะมีใครอยู่หรือเปล่า ดูเปิดไม่ได้ครับ กุญแจ ไปต่อ อย่า แต่มันชอบตัดฉากอย่างนี้ไว้เฮียกูตกใจนะครับ เราจะตัดเพื่ออะไรอ่ะ ในเมื่อไหนๆก็เดินเข้าประตูมาอยู่ดีเอ๋เราเข้าไปทางนี้ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ครับต้องตามกุญแจนะช้างแมมมอสมันอ่ะอ๋อช้างธรรมดาครับโอ้เราเริ่มเห็นสัตว์เยอะขึ้นแล้วนะ นี่อ่ะนี่อ่ะ กุญแจอยู่ไหน ช้างกูอยู่ไหนเฮ้ยไม่ช้างมาร้องเสียงดังยังวะไอ้เหี้ย รบกวนสมาธิการต่อสู้ของนักรบหมด มาร้องเหี้ยอะไรล่ะ โอ้ นี่คือบ้าว่ามันมีปืนอะเหี้ยแล้วไงมันมีปืน ปืนหรือหน้าไม้ ไม่รู้นะครับแต่ว่าต้องจัดการทีละคน ฟึบหลบจุกจุก ซึบมันไม่มีเลือดบอกด้วยอะพวกนี้ไม่มีเลือดบอกครับ มาเด็ก ฮึบโดนลบ นี่อ่ะหัวหน้าวะ มาเด็ ในกองจระแนเนี่ยมึงอะในกองจระแนเนี่ย ในกองจระแนเหรอ ตายซะ โอเคส่งกุญแจมา เราต้องปลดปล่อยช้างหรือเปล่านะมันร้องเสียงดังน่ารำคาญหูเหลือเกิน ข้างในจะมีอะไรอยู่หรือเปล่าครับนี่คือภารกิจที่เราได้รับมอบหมายมาจากนายพลโซเยอร์นะ เฮ้ย ที่นี่เปิดประตูมาสู้กับเสืออย่างนั้นหรือ ช่างเป็นอะไรที่คิดสั้นสิ้นดีอุ้ยสิงโตด้วยครับไม่ใช่เสือวิ่งมาแล้วครับ อาราเค อาราเคเหรอ โอ้โหนี่กูคาดหวังนะเนี่ย นี่กูคาดหวังกับสิงโตมากเกินไปอย่างนั้นหรือไอ้เหี้ยมันตัดฉากควยมากเลยสัตว์ แม่ง อ๋อนี่คือสิ่งที่เราต้องมาตามหาอย่างนั้นเหรอที่ขุดเจาะ นายพลครับผมกลับมาแล้ว โอ้ไอ้เหี้ยเอายามารักษาเมียหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเป็นน้องเราได้หน้าไม้มาด้วยนะครับโอ้โห คุ้มไหมเนี่ยไอสัตว์ที่เป็นผจญภัยมานะครับ chapter three แล้วนะครับโอ้ผ่านเป็นไวมากเลยนะครับ1 chapter นะ เย็ดเค ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะครับ โอ้นี่คือในคืนหนึ่งนะครับ โอ้เราไปไหนเนี่ย ล่องเรือไปไหนอีกเนี่ยนะครับไม่รู้นะ หรือว่าเราจะออกมาล่าสัตว์แน่เลย ดูเหมือนว่ามันจะเป็นภารกิจให้เราเนี่ยมาล่าสัตว์ตอนกลางคืนครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับงั้นสำหรับวันนี้เราก็พอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะก็เกมก็น่าสนใจนะครับคือผมชอบตรงที่มันเป็นภาพขาวดำนี่แหละนะถ้าอยากสนใจลองเล่นก็ลองไปดาวน์โหลดได้นะผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้เลยนะครับนะโอเคงั้นสำหรับที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง jordyy motherfucker วันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
Play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break.